โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยผมก็ห่างหายไปนานนานโคตรโคตรหายไปเป็นเดือนนะผมก็โอเคผมได้กลับมาแล้วกับเกมที่แบบว่าผมหายไปจริงๆอันนี้หายไปนานมากผมหายไป อ่าสามปีได้นะสำหรับเกม FiveM นะผมก็ อ่าได้มีโอกาสกลับมาเล่นนะเออลองกลับมาดูนะ ก็โอเคผมเล่นเซิร์ฟเนี้ยได้ประมาณ วันเกือบสองวันแล้วนะซึ่งเป้าหมายหลักๆเลยก็คืออ่าเป็นการ หาเงินเออหาเงินมีรถแต่งเท่ๆอะไรเงี้ยมีเงินไปทำนู่นทำนี่ตีบวกอาวุธฟาร์มของอะไรเงี้ยนะแต่ว่า ผมจะยังไม่รีบทำอ่าให้ของพวกนั้นนะ ซึ่งผมมาเล่น เซิร์ฟเนี้ยเออก็ยังไม่อ่าเป็นที่รู้จักผมอ่าอยากจะทำให้ ตัวผมเนี่ยเป็นที่รู้จักสำหรับคนอื่นนะไม่ใช่ ทำแบบว่าเออผมมีเสียงหล่อหรือว่ามี มีของเท่ๆมีเงินเปย์ๆนะผมแต่เพราะว่าผมจะใช้ ทำให้คนรู้จักผมเนี่ยก็คือในการเป็นคนขายของเป็นไง โคตรเท่เป็นคนขายของยิ่งใหญ่ไหมไปดูแต่งตัว ผมเนี่ยได้อ่า เห็นการขายของผมในการลงทุนของผมครั้งหนึ่ง ซึ่ง มันก็ไม่ทำให้ผมรวยหรอกแต่ว่าผมว่ามันได้ให้ให้ความสนุกให้ความเพลิดเพลินนะซึ่งผมจะทำมัน ซึ่งเป็นการทำอาหารนั่นเองอ่าในการขายพิซซ่านั่นเองเป็นไงยิ่งใหญ่ไหม ดูแต่งตัวยังก็มาเฟีย ใส่จตุคามล้อแม็กเป็นไงโอ้โหขายพิซซ่าโอ้โห ซึ่งหลักๆในการทำพิซซ่านั่นก็คือเราจะต้องไปฟาร์ม นี่เลย ชีส มีชีส แล้วก็ มีข้าว อ่าอ่าผมก็ลืมอธิบายอย่างนี้ก็คือพิซซ่ามันมีประโยชน์ยังไงสำหรับผู้เล่น อ่ะซึ่งนี่เลยพิซซ่ามันคืออาหารที่ทุกคนจะต้องมีที่จะต้องกินเออแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือไอศครีมนะ มันเหมือนเป็นค่าสมองของเรานะผม พิซซ่าเป็นค่าอาหารทั้งน้ำและอาหารทุกอย่างเลยก็ตีง่ายพิซซ่าก็คืออาหาร ไอติม หรือไอศครีมเนี่ยก็คือน้ำให้เปรียบเทียบอย่างนี้ซึ่งผมจะทำขายทั้งสองอย่าง ซึ่ง อ่ามันเป็นอาชีพโดยตรงไหมไม่นะผมไม่ใช่ซึ่งใครๆก็ทำได้นะแต่บางคนน่ะเขาเลือกที่จะไม่ไปฟาร์มของพวกนี้เขาเลือกที่จะซื้อกันนะอ่า ซึ่งการลงทุนก็ใช้การลงทุนนะในการครับ ซึ่งกำไรก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน เลย โอเคมา ดูแผนการทำพิซซ่าและไอศครีมของเรากันเราจะเป็นคนขายพิซซ่าและไอศครีมสำหรับเซิร์ฟนี้ บอกเลย ซึ่งอาชีพอะมันมีหลายอย่างเออมีให้ทำค้าขายหลายอย่าง นะผมซึ่งมันก็ต้องมีทุนในการทำ หนึ่งเลยหนึ่งเลยนะวัตถุดิบของการทำพิซซ่ามันจะใช้ กุ้ง กุ้งหาได้ที่ไหน ตกนี่เลย นี่นี่ตกเต่าที่มันจะเขียนตกเต่า แต่มันได้กุ้งเหมือนกัน อ่า ได้กุ้ง เอากุ้ง ชีส แล้วก็ อ่า รวงข้าว สามอย่างนี้ คือทำพิซซ่า ค่าครับ หนึ่งพัน บาท นะผม ค่าครับ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเราจะขายอยู่ประมาณ สามพัน บาทต่อชิ้น ซึ่งมันก็คือกำไรในส่วนหนึ่ง กำไรจริงๆก็คืออยู่ประมาณพันหนึ่งนั่นแหละ เออ และอีกพันหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นค่าเสียเวลาของเรา อ่า พันหนึ่งคือกำไร มาด้านของ อ่า ไอศครีมนี้ อ่า หาได้จากไหน เปิดแผนที่มานะครับ นี่เลย มิลค์ ฟาร์มนม อ่า ฟาร์มนม และอีกอย่างนึงคือใช้อันนี้ มิลาโนคอย กับนม นะ อ่า ซึ่ง craft น่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ต่อชิ้น การ craft นะ เราจะขายอยู่ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ ขายออกไม่ออก อยู่ที่คนจะซื้อนะผม บางคนเงินเขาเยอะเขาไม่คิดอะไร บางคนเงินเงินน้อย เขาก็จะไม่ซื้อเรา เขาจะไปหาคนที่ถูกกว่า หรือไม่แน่ ถ้าของมันรีบ เขาก็อาจจะซื้อเรานะผม ไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะ เออ สงสัยผม อ่ะ ผมอธิบายมากพอแล้ว ดูแต่งตัวครับ คนขายพิซซ่าครับ แต่งตัวอย่างกับมาเฟีย โอ้โห ห้อยจตุคามล้อแม็ก โอ้โห มาทำอะไร ขายพิซซ่า ผมภูมิใจอ่ะ เออ ผมภูมิใจการขายพิซซ่า นี่รถ เป็นรถเช่าเจ็ดวัน ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณหกวันแล้ว ผมต้องรีบทำ อ่า นี่ รถเนี้ยประมาณอยู่ประมาณ อ่า ความจุเนี่ย ร้อยโล อยู่ประมาณร้อยโลได้นะผม ซึ่งมันสามารถเปิดท้ายรถได้นะผม บรรจุของได้ ซึ่งกุ้งผมมีอยู่ร้อยกว่าตัว คือเยอะมาก ยังไม่ต้องไปตก เออ แต่ แต่ผมเดี๋ยวผมจะพาไป ซึ่งผมจะ อ่า ตอนนี้ผมอยู่ อ่า ตอนนี้นะ ผมอยู่เลเบล ผมจะไปชีส ข้าว แล้วก็นม อ่า พอเสร็จสามอย่างเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาแวะไปตกปลาด้วย โอเค ผมขอจะแวะ แวะซื้อก่อน แวะซื้อเหยื่อก่อน โอเค เดี๋ยว โอเค ผมจะมาซื้อเหยื่อก่อน เหยื่อ อ่า ชิ้นละร้อยนะ ใช่ไหม ชิ้นละร้อยหรือชิ้นละสิบ ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะชิ้นละสิบ ลองดูก่อน อืม นี่นี่นี่ชิ้นละสิบ ชิ้นละสิบ อ่า ผมจะซื้อเก็บไว้ ร้อยตัว อ่า ผมลงทุนแล้ว ผมลงทุนแล้ว ตอนเนี้ย เอ้ย มันพันนี่หว่า เกือบ เกือบ เกือบเสียเงินหมื่นแล้ว อ่ะ หนึ่งพันบาท อ่ะ จริงๆอ่ะ เราต้องมีเบ็ดด้วยนะ ซื้อเบ็ดอันนึง พันห้า รวมกับเหยื่อเนี่ย ร้อยหนึ่งอ่ะ ก็คือ สองพัน สองพันห้าแล้วอ่ะ อ่า ในการตกกุ้งนะ ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหม มันคุ้มนะ มันคุ้มนะ ในการ อ่า ทุกการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงไหม อันเนี้ยไม่มีนะ อันนี้ไม่มี เราลงทุนยังไงก็มีผลกำไรแน่นอน โอเค ผมได้เหยื่อแล้ว แต่ผมยังไม่ไปตกนะเหยื่อเอาไว้สำหรับ อ่า ตกกุ้งนะ เอาไว้ตกกุ้ง แต่ตอนนี้ผมว่าจะไปชีสก่อน อ่า ผมไปชีส
A few minutes later.
โอเค ผมก็มาถึงที่เก็บชีสแล้วนะผมก็เข้ามาเลยนะผม คือคุณซิ่งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวมันจะเก็บรถให้ ปั๊บ พอถึงวงนี้ปุ๊บมันจะเก็บเลย อ่า นี่ คุณไม่ต้องกลัวว่าจะชนใครนะ แต่ก็ระวังคนที่เก็บชีสอยู่ขอบขอบวงเลยนะ เออ เราก็ต้อง นี่ เรากด E ค้าง มันจะเก็บให้อัตโนมัติ ถ้าเกิดเรากด X ค้าง ประมาณ ห้า วิ มันจะหยุดนะผม เนี่ย มันจะเก็บให้อัตโนมัติ ห้าสิบ ชิ้นเต็มที่นะ ต่อตัวเรา ซึ่งรถเราอ่ะ มีน้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโล เราสามารถเก็บชีส หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อย อันนะ เอาไว้ที่รถ นี่เราจะทำแบบนี้ เอาชีส หนึ่งร้อย อันไว้ที่รถ อ่า แล้วก็เอาชีสอีก ห้าสิบ ไว้ที่ตัวเรา ซึ่งตัวเราอ่ะสามารถเก็บชีสได้ทั้งหมด ห้าสิบ อันนะ อ่า เราจะทำแบบนี้ แล้วก็ผมก็จะไปที่ อ่า รวงข้าว อ่า ผมจะไปที่รวงข้าว ตอนนี้เนี่ยผมสามารถเปิดรถได้ เปิดหลังรถ ปุ๊บ อ่ะ มีอันที่ผมตุนไว้แล้ว ที่ผมฟังไว้เมื่อคืน แต่ผมลืมเก็บนะ เสียดาย ไหนๆก็ออกมาแล้ว โอเค ก่อนออกรถอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะครับ โอเค ดูซ้ายขวาดีๆนะ เราอาจจะไปชนกับเขาได้นะผม โอเค เราก็ขี่ไปเลย อ่า เราจะไปที่รวงข้าวกัน
A few minutes later.
โอเค ผมก็ อ่า มาถึงรวงข้าวแล้ว นี่เลย อยู่ข้างในเลย นี่นี่ เข้างี้ เข้าปุ๊บ ไปไง เก็บรถ โอ้โห โคตรเก่ง โอเค เรามาเก็บรวงข้าวกัน เก็บให้ได้ ห้าสิบ อัน เก็บอัตโนมัติไปเลย นะผม นี่ เก็บไปเลย ปั๊บ เนี่ย บวกสองแล้ว บางทีมันก็ให้สี่นะ อ่า บางทีก็ให้สองเหมือนกันบ้าง ให้สี่บ้าง ถ้าเกิดตัวยืนค้างเนี่ย ยืนนิ่งเนี่ย ไม่วิ่งไปเก็บเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ให้ดูหลอดข้างล่างนะ เห็นไหม หลอดขาวๆข้างล่าง ตรงรูป ตรงรูปถุงข้าวเนี่ย เออ ว่ามันเคลื่อนที่อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดเคลื่อนที่ก็ นั่นแหละ มันเก็บให้อยู่นะ แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้เก็บได้สี่แล้ว เนี่ย ตอนนี้ผมก็ อ่า ไม่สามารถเก็บในนี้ได้นะ เพราะว่าผมเก็บไว้แล้วร้อย ร้อยอัน เนี่ย กระเป๋าเนี่ย นี่ หลอดลิมิตของรถ อ่า น้ำหนักมันอยู่แถวนี้ โอเค เราจะไปที่ อ่า นมกันเลย ปั๊บ ใกล้ๆ ไป เก็บนมกันดีกว่า
Uh.
โอเค ผมก็มาถึง อ่า ฟาร์มนมแล้ว อ่า จะอยู่ที่ลับๆเลย อ่า ก็มีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะผม สองคนนะผม โอเค เราก็จะเก็บ ห้าสิบ ห้าสิบ กล่อง เก็บไปนะผม เฮ้ย เมื่อกี้มันเหมือนจะเต็ม อ่ะ โอเค ถ้าเกิดมันยืนอย่างเงี้ยไม่ต้องสงสัยนะผม อาจจะเออไม่อาจจะบั๊กนะผม โอเค อ่ะ แล้วผมลืมอธิบายเรื่องกล่องพวกนี้ นี่กล่องพวกนี้มันมีอะไร มันจะ drop อ่า เงินกับ อ่า ชิ้นส่วนอะไรพวกเนี้ยแบบว่าเศษส่วนพวกผลไม้รากไม้นะผม อ่า ที่เรา อ่า ไปฟาร์มมานะผม ก็คือเนี่ยมันมีโอกาส drop พวกเนี้ย อ่า อย่างละชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะผม ก็ ผมแนะนำว่าให้ตุนไว้แล้วค่อยไปเปิดทีเดียวแล้วกันนะผม อ่า ในเวลาที่เราจะขายของในแบบ รวดเดียวนะผม ให้เก็บไว้เยอะๆแล้วค่อยไปเปิดนะผม เนี่ยตอนนี้ผมก็มีอยู่สามกล่อง ผมเก็บไว้ในคลังละ ส่วนหนึ่งนะผม ขายพิซซ่า นี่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  ขายพิซซ่า ไอติมนะผม อันนี้ก็คือเพื่อนของผมเองนะผม อ่า กวนยู กวนยู นะผม อ่า ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้ว เมื่อกี้เสียงแจ้งเตือนนะผม เพื่อนผมก็ขายอยู่นะ อ่า ถ้าเกิดถามว่า เอาพี่ไปแย่ง อาชีพเพื่อนทำไม อ่า ซึ่งผมได้บอกกับเพื่อนแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะขายนะอะไรเงี้ย แต่เพื่อนผมก็มีปัญหา ผมว่าใครใครเขาก็ขายกันนะผม อ่า ใครๆเขาก็ขายกัน ก็ขายได้เพื่อนผมไม่ได้ว่าอะไรนะผม เพราะมันไม่ใช่เป็นอาชีพหลัก มันไม่ได้ถามว่ามันแย่งกันไหม มันแย่งนะ มันแย่ง มันแย่ง มัน มันแย่ง แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น ซึ่งถ้าเพื่อนผมขายอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ ผมจะไม่ขายนะผม ผมจะฟาร์มตุนไว้ ช่วงไหนเพื่อนที่พูด อ่า เพื่อนผมไม่มีเงี้ย ผมก็จะขายนะผม ตอนนี้เพื่อนผมขายอยู่ผมก็ ฟาร์ม ฟาร์มรอแล้วกัน โอเค ผมจะไปที่ตกปลากัน Let's go ไปกันเลย
Uh.
โอเค แล้วก็มาถึง อ่า ชายหาดที่จะต้องตกปลาแล้วนะผม ก็ โอเค เอ้ย โอ้โห เลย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  โอเค อ่า จะตกปลาตกกุ้งนะผม โอเค ตกที่เนี่ยแหละ เราจะตกแถวนี้แหละ นี่ อันนั้นที่เรียกรถนะผม โอเค เราตกอยู่แถวนี้แหละ อือฮึ นี่เราก็คลิกขวาใช้ แล้วก็กด E มันก็จะตก อ่า อัตโนมัติให้เรา โอเค ซึ่งบอกเลยว่ากว่าจะตกร้อยครั้งคือมันใช้เวลานานมากนะผม อ่า เดี๋ยวดู รอมันตกไปเรื่อยๆผมมันไม่ได้แบบทันท่วงทีนะ นี่ตวัดปุ๊บ อ่า กุ้งหนึ่งตัวนะผม ซึ่งถามว่ามันมีโอกาสได้ตัวอื่นไหม มันมีโอกาสได้นะผม ซึ่งปลาหมึกกับเต่าเนี่ยมีโอกาสได้ drop พร้อมๆกันนะผม อ่า แต่ผมยังไม่รู้นะว่าปลาหมึกกับเต่าเนี่ยเอาไว้ทำอะไร แต่กุ้งเนี่ยคือมันคือวัตถุดิบพิซซ่านะผม ตวัดปุ๊บ นี่ไงสองตัวเห็นไหม ปลาหมึกกุ้ง อ่า ก็ตกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะตกให้มัน หมดไปเลยนะผม โอเค ขอเวลาสักครู่นะผมในการ ตกกุ้ง
One hour later.
เอ้ย ตัวสุดท้ายแล้ว อ่า โอเค เสร็จแล้ว โอเค เราก็ได้ทำการ ตกเสร็จที่เรียบร้อย โอ้โห กุ้ง ร้อยตัวนะผม คุณดูดิ ตกยันมืดอ่ะ โอ้ ตกยันมืดอ่ะ ดูดิ คือแบบนานมากครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการ ไปที่ อ่า ร้านอาหารกันเลยนะผมก็ โอเค ทำการเตรียมรถ โอเค ในที่สุดเราก็เสร็จที่เรียบร้อย รัดเข็มขัดอะไรให้เรียบร้อย เข้าสู่เมืองกันเลย โอเค เราจะขี่ อ่า ไปร้านอาหารกันนะผม โอ้โห ดูดิ ตกเย็นมืดอ่ะ คือแบบนานมาก มันจะ ไอ้ ไอ้ที่นานคือมันจะนานตรงนี้แหละ มัน มัน มันไม่นานตรงไหนเลย มันนานตรงนี้แหละ โอเค เราก็เข้ามาในร้านเรียบร้อย โอเค เราก็มาอยู่หน้าโต๊ะทำอาหารแล้วผม เราก็ อ่ะ มาเดิน ตรงนี้เลย นี่ นี่ เห็นไหม กด E ผมก็จะมีสองเมนูให้ทำนะผม ก็มีพิซซ่ากับไอศครีมเจลาโต้นะผม ก็ นี่เลยมีสองเมนู อ่ะ มาดู มาดูที่พี่ อ่า พิซซ่ากัน วัตถุดิบที่ต้องการก็คือ อ่า จะเป็นกุ้งห้าตัว ชีสสิบอัน แล้วก็ถุงแป้งสิบถุงนะผม ต่อหนึ่งอันนะ ใช้เวลาทำอยู่ประมาณห้าวิ อ่า อ่า ค่า อ่า คราฟนะผม อ่า หนึ่งพันต่ออันนะ ไอศครีมก็หนึ่งพันนะ เออ แรกๆผมก็นึกว่ามัน ห้าร้อย ผมก็จำผิด <laughs> โอเค ตอนนี้ เรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง นี่เรามีชีส ห้าสิบ ถุงแป้งห้าสิบ อ่า กุ้งร้อยตัว ซึ่งเราก็มีในรถอีก อ่า มีรถอีก อ่ะ เราจะคราฟไปเลย ปุ๊บปุ๊บ อ่า ตอนนี้เราคราฟได้ห้าอันก่อน เสียทั้งหมด ห้าพัน นะ เออ อือฮึ ใช้เวลาไม่นาน ใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้วัตถุดิบกุ้งเราเหลือ ยี่สิบห้า ตัว เดี๋ยวเก็บไว้นะผม โอเค ผมจำไม่ผิดว่า อ่า มันมีในนี้ด้วย นี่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 ผมเก็บไว้ในนี้ เมื่อกี้นี่เลย ผมเก็บไว้ เดี๋ยวเราต้องเอาออกมา แล้วก็ต้องขนมาทีละหน่อย เดี๋ยวอีกสี่อันเดี๋ยวเราก็ต้องเอาออก เอามาเก็บหลังรถ ดู ก็มีคนมาคาบเหมือนกัน บางคนก็เอาไปขาย แล้วบางคนก็เอามากิน เก็บไว้ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเศษที่เหลือ โอเคตามเส้นทางนี้ไปเลย ยาวๆยาวๆไปเลเวลไปเก็บของกัน มามาถึงแล้วโอเคเก็บรถ ไง ดูเขามีแก๊งมีสูตรอย่างเท่รถอย่างเท่ดูผมเป็นไงรถเต่า โอเคมาถึงคลังตู้เซฟตู้เซฟนี่ไม่ใช่ฟรีนะเราก็ต้องทำด้วยนะเอองบอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ในการคราฟ โอเคนี่วัตถุดิบนี่กุ้งร้อยตัว เก็บปลาหมึกก่อน เก็บไปเก็บไปไอศกรีมอันนี้อันนี้ผมเอาไว้กินนะไว้กินไว้กิน อ่าผมจะจำอันนี้ไว้เพราะว่าผมเก็บไว้ในท้ายรถ ผมมีพิซซ่าสามกับไอติมสอง ผมเรียกเป็นไอติมแล้วกันขี้เกียจเรียกไอศกรีม โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดรถก่อนของตอนนี้ผมมีเจ็ดสิบเจ็ดอันแล้ว อันนี้ส่วนพวกนี้ก็เก็บไว้กิน โอเค ตอนนี้ขอเช็ค Twitter ก่อน อ่าเขาก็ขายพวกรถนะรถ พวกทองแผงวงจรอะไรเงี้ยเขาก็ขายกันนะ คนขายที่แบบว่าขายพวกพิซซ่าอะไรพวกนี้มันน้อยนะก็ไม่ค่อยมีว่ามันแค่สองสามเจ้าเองนะมันไม่ค่อยเยอะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแฝงเป็นเจ้าที่สามที่สี่เข้าไปเนี่ยขายพิซซ่าอยู่ตรงนี้ถาดละ สามพัน เนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ สามพัน ขายอยู่ตรงนี้คือตรงไหนคือรู้ไหมคุณสามารถรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน รับพิซซ่าถาดละ ห้าพัน ก็มีนะนี่เห็นไหม ถาดละ ห้าพัน อุ้ยแต่เขาเขาละแพงมากเลยถาดละ ห้าพัน เขาน่าจะรวยนะ น่าจะมีเงินจะมีเงิน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะผมในการเปิดตัวโอ้แหลกอะแหลกอะแหลกมากเลยนี่เอาไว้ประมาณนี้นะผมก็โอเคถ้าเกิดใครชอบอย่าลืม กด Like กด Subscribe และรอติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยผมก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย